สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับดูมาจากกิติครับ หลังนี้ฮะสองแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปเลย สองแสนห้าหมื่นบาทครับส่ง มะลิลานะฮะมะลิลาครับ คล้ายกับปัญญาหยดน้ำหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนยกสูงเจ็ดสิบเสาหน้าหก สามคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ดตารางเมตร ขายเร่งด่วนแล้วครับตอนนี้ขายเลยไม่เก็บไว้แล้วครับสองแสนเก้าหมื่นบาทดูมาจากกิติโทรบอกพี่สำรวยเลยลดเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทส่งฟรีสองร้อยกิโลครับท่านผู้ชม นะครับส่งฟรีสองร้อยกิโล นะครับใครอยากได้เอาไปวางหัวไร่ปลายนาเอาไปจัดสวนนี่ฮะครับ มีระเบียงมีห้องนอนใหญ่ขนาดสามคูณสี่หน้าห้องน้ำมีกระดาษหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตร นะห้องน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับ นี่ฮะ บ้านหลังนี้นะฮะตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแล้วก็มีระบบไฟแถมให้นะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลใส่หัวไฟใส่ที่ตัดไฟให้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม โอเคนะฮะนี่คือบ้านของสำรวยค้าไม้สุพรรณบุรีครับ หากใครอยากได้นะโทรมาเลยครับ นะบอกว่าดูมาจากกิตินะครับ อันนี้คือบันไดทางขึ้นนะครับสามขั้นบันไดนะฮะสามขั้นบันได บันไดมีทั้งหมดสามขั้นนะครับนี่ขึ้นมาแล้วก็ เจอระเบียงหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ บ้านหลังนี้ ยี่สิบเอ็ดตารางเมตรนี่มานั่งนะฮะท่านผู้ชมฝ้าเพดานฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมยาว ระบบไฟให้ฟรีครับท่านผู้ชมประตูทางเข้านะฮะนี่บานประตูนะฮะ เป็นบานประตูสไลด์นะครับ เป็นบานประตูสไลด์บานทึบนะฮะตัวจับนะฮะนี่ นะความสูงประมาณสองเมตรนะครับ วงนอกนะฮะ นี่ฮะห้องนอนสามคูณสี่นะฮะพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องนอนด้วยหน้าห้องน้ำด้วยครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรนะครับนี่หน้าต่างด้านซ้าย หน้าต่างด้านขวาฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมใส่ระบบไฟให้อย่างดีเลยครับท่านผู้ชมสองไฟสองดวงสองหลุมแปดเหลี่ยมนี่ฮะระบบไฟฮะท่านผู้ชม นี่ฮะปลั๊กไฟอยู่นี่นะฮะ ห้องน้ำก็หนึ่งเมตรสิบคูณสองเมตรกรุภายในฮะตีฝาภายในแนวตั้งนะครับนี่ เอามากรุนอกกรุในในประตูห้องน้ำนะฮะท่านผู้ชม เข้ามาฮะหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตร คูณหนึ่งคูณสองเมตรนะท่านผู้ชมนี่ระบบไฟให้นะฮะบานกระทุ้งนะฮะบานช่องระบายอากาศ โอเคนะครับใครต้องการบอกว่าดูมาจากกิติหรือว่าหลวงกิตนะครับลดไปเลยครับ สองแสนเก้าหมื่น เหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทกดติดตามให้ด้วยนะครับอยู่สุพรรณบุรีส่งฟรีสองร้อยโลอย่าลืมบอกพี่สำรวยนะครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ